สวัสดีทุกท่านนะครับผม Besperz นะฮะทุกท่านที่กับเกมได้แข่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนแรกวันนี้ผมว่าจะมาไต่ด่านไอ้ Story of Legend ต่อนะผมแต่เนื่องจากว่าผมเพิ่งอัปเดตเกมมานะฮะแล้วมันก็ปลดนะผมด่านมิคุมาให้เล่นอีกหนึ่งด่านนะผมนั่นคือ Weekend Concert Day 2 นะครับผมเรื่องแม่งเหลืออีกวันเดียว รีบกดรีบเล่นกันดีกว่านะครับผม Endless Possibility นะครับผมไม่รู้อ่านผิดหรือยังไงขออภัยนะผมกดไปเลยโอ้ด่านสวยงามเหมือนเดิมนะผมน่าจะเจอตัวละครมิคุเหมือนเดิมน่าจะเป็นด่านเก็บของนะ น่าจะใช่นะครับผมโอเค รอตังไป รอตังไปโอเคเราส่งน้อง ชื่ออะไรนะลืม <laughs> เบอร์บิด้านะผมน้องเบอร์บิด้านะฮะโอเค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 เปิบเปิบเปิบ เห็นมีคนบอกว่าน้องเบอร์บิด้าตีแรงมากในอะไรนะตีเหล็กแรงมากนะผมเพราะว่ามันตี3ทีใช่ไหมได้ตาตีคลิปมันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับผมแค่น้องแบบว่ามีอยู่ตรงนี้มันก็ damage แรงต่อผมแล้วนะฮะ แหมเข้าขั้นโรคจิตแล้วโอเคไปจบบามุดปกป้อมไปนะผมพูดอะไรเนี่ยส่งบามุดจะป้อมไปนะครับผม <laughs> พูดมั่วซั่วไปหมดตอนนี้โอเค เรียบร้อยโอ้ เหมือนว่านี่จะเป็นตัวใหม่นะครับผมคือผมเพิ่งไปเห็นมานะว่านี่น่าจะเป็นตัวใหม่ของ เขาเรียกว่า collab รอบนี้นะครับ โอเค ไม่น่ายากนะผมส่งบามุดไปแล้วบามุดจะไม่ตายเลย โอบันซาโร โอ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 เคโอเคเรียบร้อย จะป้อมตัวแม่วงหนึ่งขอประทายอย่างยิ่ง จาริสสองนะผม Imagine with me นะผมจินตนาการไปพร้อมกับฉันนะฮะอะไรที่ผมแปลได้ผมก็จะพยายามแปลแล้วทุกคนถ้าแปลผิดยังไงก็ขออภัยนะฮะ <laughs> อุ้ยเจออากุยุย ผมไม่ค่อยได้เจออากุมาสักพักหนึ่งแล้วทุกคน เพราะว่า เหมือนว่าฝีมือการใช้แมวของผมในรอบนี้มันยังไม่ถึงขั้นอากูนะฮะ อุ้ยมีการเจาะบอลงบาเรียด้วยไม่ก็ไม่ก็โอ้ยเจอบาเรียเยอะโอ้ยอากูเยอะ ผมต้องไปหาตัวบักอากูมาใช้แล้วมั้งเนี่ย อันนี้ไปอยู่เวลาอากูหน่อยโอ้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 ยโดนกดนะผมเนื่องจากว่าผมเพิ่งเจออากูครั้งแรกนะฮะ โอเค ลำบากนิดหน่อยแต่อร่อยแน่นอนนะครับผม บาพุตายไม่กอดไม่กอดไม่กอด ยังดีที่อากูมันตายง่ายนะผมเมื่อกี้มันน่าจะเป็นจุดเด่นของตัวละครอากูคือบาเรียใช่ไหม เพราะว่าจากดูทรงแล้วคือความถึกของมันเนี่ยไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะผมแต่มันมีบาเรียนะผมทำให้ตีมันยากนะฮะ พอบาเรียแตกก็ตีง่ายแล้วอ่ะ ใช่ไหมผมพูดไม่ผิดใช่หรือเปล่า ส่งน้องวอลวิน่าไปทำ damage ต่อตัวเราหน่อยนะฮะโอเค my god my god my god แพ้เนี่ยแพ้เนี่ย มีโอกาสที่จะแพ้สูงนะผมเนื่องจากว่ามันส่งอากูมาเยอะนะฮะดูดิ โอเคนะผมมิคุนั้นได้ขึ้นสวรรค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมที่เหลือก็จะมีแค่อากูที่ต้องรับมือละ ซึ่งน่าจะง่ายนะผมเนื่องจากว่า เจ้าน้องอสกาเราเนี่ยตีอากูได้นะผม นี่นะฮะ บับเยอะๆเลยไม่เป็นไรโอเคยิงเดียวไปหนึ่งที เรียบร้อย ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหากับเราแล้วนะครับผมทำไมอสกาผมเด้งวะ ทำไมอสกาผมเด้งอะเมื่อกี้ เอ้าจุดเด่นของอากูเองเนี่ยคือมันตี Savage Blow ได้เหรอ เมื่อกี้มันเหมือนกับว่ามีเอฟเฟกต์ Savage Blow ขึ้นนะผมที่ไม่ใช่จากฝั่งเรานะฮะ oh my god โอเคจบป้อมนะผมตกบางหมดไป มันน่าจะเป็นด่านละประเภทมั้งด่านแรกเป็นดำด่านที่สองเป็นอากูนะผมด่านที่สามมันจะเป็นดำแดงนะผมอาจจะเป็นแดงอะไรพวกนี้นะตัวแมวอีกแล้ว เมื่อกี้ได้เสียงอะไรไหมทุกคนผมไปอัปเดตเกมมาแล้วมันมีเสียงแบบนี้ทุกรอบเลยวะมันคืออะไรวะ <laughs> Dear Creator นะผม มันคืออะไรวะ มันเป็นแบบอัปเดตเข้ามาใหม่เหรอ คือเมื่อกี้ผมก่อนที่จะเข้ามาในเกมเนี่ยผมไปเปิดแมวเล่นๆมาก็ขึ้นเหมือนกันนะมันเป็นเสียงแบบนี้เหมือนกันนะครับผม สงสัยเพิ่งอัปเดต ผมก็ไม่อยากเปิดเสียงเกมดังด้วยนะฮะโอเค โอ้รอบนี้เจอมิคูนะครับผมน่าจะเป็นด่านสุดท้ายป่ะ ชื่อด่านแบบ Dear Creator นะผมมันน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้ง เจอสีขาวนะผมรอบนี้ลำบากกูละเอาแย่แล้ว โอเคตายแล้วหนึ่ง เอาตัวอยู่เวลามาก่อนนะครับผม แต่มันเป็นสีขาวไม่ใช่เหรอวะ พลาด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  โอ้ยน่าจะรอส่งอสกาออกมานะผมมันยังไม่ส่งบอสออกมาเลยอ่ะ เรียบร้อยนะผมเป็นสีขาวจริงด้วยนะผมสล็อตเขาระเบิดระเบิดออกมาละ อ่าฮะ ทำไงดีวะทำไงดีวะผมจะทำยังไงดีวะต้องรอสกาเหรอไอ้นี่แล้วกันเอามาทำ damage ดูนะผมเพราะว่า พี่อ่ะอ๋อนึกว่าเราตาย เพราะว่ามิคูเขาเป็นตัวประเภทอื่นนะผมมันไม่ใช่สีขาวเนาะเพราะงั้นมิคูเขาโดนอยู่เวลาได้อยู่นะครับผม แต่ปัญหาก็คือสีขาวที่ตามเขามาเนี่ยแหละแม่งเอ้ยมันจะยากเกินไปเว้ยเฮ้ยสำหรับทีมนี้นะ ผมว่าเปลี่ยนตัวละครมาน่าจะ work อยู่นะครับผม
A few moments later.
10 ดาวได้ตัวแรโอ้โห ความยากสำหรับ10 ดาวนี่เองนะผมก็ว่าแม่งตีแรงขี้แตกขี้แตนเลย คือมันหายากเพราะว่าผมไม่มีตัวละครที่แบบว่า ตีไร้สีดีๆเลยนะครับผมนี่นะฮะเนี่ยดูดิผมมีตัวตีไร้สีน้อยมากนะผมเนี่ยปึ๊บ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 มีตัวอะไรน่าปั้นต่อบ้างทุกคนสามารถพิมพ์บอกได้นะฮะไอ้นี่ทำอะไรได้อ๋อไอ้นี่หลายสีนะครับผม ไอ้นี่หยุดเวลา ไอ้นี่ knockback ไม่รอดไม่รอดเอา knockback ไปไม่รอดโดนบีดำโดนบีตีตายแน่นอนนะฮะไหนๆก็เหลือเวลาน้อยแล้วนะผมในคลิปนี้โอเคผมไปเล่นมอลซี่แลนด์ต่ออีกสักด่านนะผม IDK หลอนนะฮะ สักด่านสักด่านหนึ่งนะครับผมก่อนจบคลิปการโอเคผมขอทำการหยิบน้องเวอร์บิน่าน่ารักมาก่อนโอเคนะครับผม IDK หลอนนะผม IDK LDK ด้วยว่ามันล่อมาจากคำว่าอะไร ทุกคนรู้ไหมพิมพ์บอกผมได้นะผมแล้วจอมันดำนานจังเลย โอเคซอมบี้แน่นอนแบบนี้ นะ <laughs> สักพักมาเป็นประเภทผีหรือประเภทลอยนี่ขึ้นมาฮานะ โอ้โหยังมีซอมบี้อยู่ <laughs> โอ้เครียดเลยเมื่อกี้ผมเครียดเลย ไอ้ประเภทผีคือลอยใช่ไหมทุกคน ผมก็จะไม่ผิดเนาะผีคือลอยใช่ไหม โอเคนะผมส่งตัวพวกนี้ไปทำตังก่อนรอไปนะผมรอไปตอนนี้เราต้องรอตังนะผมตานแบบนี้เอาตรงๆผมค่อนข้างเกลียดซอมบี้นะซอมบี้แม่งถึกนะผมซอมบี้แม่งถึกนะผมแม่งถึกมากอะแล้วผมตีไม่ทันนะฮะเนี่ยมันมุดมาละแล้วแนวหลังผมมันก็ขึ้นไปตีข้างหน้าไม่ทันนะผมทำไงได้บ้างนะนีโอหนึ่งทีดิ เชิบเชี่ยป้ายหลุมศพแบบดูดีว่ะ มันตียังไงวะ มันมุดชิบหายละ ชิบหายแล้วมันมุด ป้ายหลุมศพดูดีมันมุดทุกคนโอ้ยโอ้ยผมต้องก็ตัวหยุดโอ้ยมันโดนหยุดเวลาโอ้มันมุดหยุดเวลาผมเหรอโอ้ my god โดนหยุดเวลาเฮีย มันหยุดเวลานะผมตัวนั้นนะฮะ ป้ายหลุมศพแบบผู้ดีนะผม มันหยุดเวลาผมนะผมโอเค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 ดีโอไม่ใช่ดีโอเดียตรงมามุดไปเพื่อรีบๆจบนะผมตอนนี้เขานอนหยุดเวลาอยู่นะผมปามุดตีไปหนึ่งตีหนึ่งทีตายนะผมตลาปามุดนะฮะไม่ใช่เขาตีเราเอ้ยไม่ใช่เราตีเขาเขาตีเรานะผม ไปอีกรอบพร้อมกับกองทัพตีซอมบี้นะฮะ บอกเลยว่ามาพร้อมรอบนี้อัพตังค์หนึ่งที แล้วก็อัพตังค์อีกหนึ่งทีนะครับผมอัพไปเยอะๆนะฮะบอกเลยว่า จังหวะที่มันส่งตัวประเภทผีหรือลอยมาเนี่ย มันคือลอยใช่ไหม เอาทำไมผมเกมผมค้างเมื่อกี้เกมค้างนะผม หลังจากที่มันส่งประเภทลอยมาเนี่ยเราสามารถทำตังค์ได้ช่วงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะผมเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ เราต้องรีบทำตังค์นะผมแล้วอัพตังค์ไปอัพตังค์ไป โอเค ชึบ ทำไมมันค้าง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 บ่อยมากเลย โอ้ my god ชึบชึบชึบโอ้เกมค้างโอเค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 ได้อยู่แล้วผมตอนนี้ได้อยู่ ชึบมา ค่อยๆส่งไปนะผมตอนนี้ เราจะเอาแต่ตัวแพงๆมาด้วยแต่ผมตังค์เรามีไม่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆส่งไปนะครับผม ชึบ โอเค โอเค โดน knockback ไปเราต้องเล่น knockback นะผมเนื่องจากว่าแม่งถึกชิบหายไปป่วงเลยนะฮะ <laughs> เราต้องเล่น knockback มันนะครับผมมันถึกเกินไปนะฮะ มันถึกเกินไป เราเลยจำเป็นต้อง knockback มันเพื่อให้ไปหลังป้อมแล้วเราก็ต้องตีป้อมมันให้แตกนะครับผม เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันมามันก็จะมุดนั่นเองนะฮะโอเค เราค่อยๆส่งตัวซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับผม พอตังเราถึงตรงนี้นะผมเรารอส่งบามุดหลังจากที่มันถึงป้อมได้เลยนะฮะโอเคถึงป้อมเป็นที่เรียบร้อยนะผมตรงบามุดไปเลยนะผมเนื่องจากว่าชิบหายตายแน่กู โอเคบามุดมาแล้วนะผมเล่นมาด้วยความเร็วแสงนะผมตีไปหนึ่งทีแต่ละบามุดนะผมตีไปอีกสองทีนะฮะเขาถึงป้อมแล้วนะผมยิงดีโอดีหนึ่งทีเพื่อผลักเขาไปหลังป้อมนะผมบามุดกูไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ยป๊อปแตกแตกแตกต้องภาวนาให้ป๊อปแตกก่อนเบาคนนอตีไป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  คนนอตีเร็ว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 ตีเร็วตีดิโอ้โหชิบหายแล้วโกนกู เอ้ยเอ้ยได้อยู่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 ตีป้อมตีป้อมสิงสังเวียนสิงหลังโอเคตายห่าหมดละ โอเคตะกลางมา น้องวัวบิน่ามาทีหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะตายห่าก่อนถ้าพี่รีบส่งน้องออกมาโอเคน้องมาทีหลังฮะ <laughs> โอเคนะผมตอนนี้เราผลักเขาไปใกล้จะได้หลังป้อมแล้วนะผมเราค่อนข้างไม่เป็นไรนะผมตัวอะไรมันตีติดไอ้นี่วะอ๋อไอ้นี่นางติงสังเวียนนะผมลืม ติงสังเวียนมันมีซาเวดโบกับซอมบี้ด้วยนะผม ค้างอีกแล้วอ้าวจบป้อม ก็ไม่ได้อยากเท่าไหร่ด้วยว่า เนี่ยเสียงได้เสียงอะไรไหมทุกคน <laughs> น่าจะเป็นเสียงอัปเดตมาตอนดับของนะฮะโอเค น่าจะด่านนี้นะผมน่าจะ นี่ปะวะทางเดินแห่งชื่อเสียง อาจจะเป็นด่านนี้ผมอาจจะได้เจอกับมุซาชิโคจิโร่นะผมน่าจะใช่นะ โอเคนะผมในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแต่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ